โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติปาทาเวระมณี
นาทานา
สิกขามัชฌะปมาทัฏฐายามิ
อิมานิปะนะสุขติงยันติ อิ ตัสมาสีลังวิโส
สัพพทุกขวินาสายะปะริตังรุทะมังคลัง วิปัส
เมจะโลเก เทวิมาคันทัพพนาคา มุนิวลา
ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัสสะ ภะ สะนะโม ตัส สะ สัมมา สัมพุท ธัสสะคาชามิสังสรณังสรณังคาชามิติยัมมิธัมมังสรณังทุขังนะโมโหม วิทัสสันตุอุปัทวา มัตมังขันเตียจะโส ปฏิปาตาอมตังวิคา
อุปกัปปติ อังคิปะเมวะสมิจตุ สุยะถา อาทา อันติอายุวันโน สุขังโเวปัสสันนานา
พระมจาริสุปทา คินัง
อันเป็นหนทางแห่งการประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเอง รวมทั้งนำพาสังคมและประเทศชาติก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองคน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้พนักพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา รักและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ตลอดจน การจัดงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อย
สาม นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่สร้างคุณาปการแก่การศึกษาของชาติตลอดมา ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านรองปลัดเทศบาล ท่านสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงานและเพื่อนครูที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันครูที่ สิบหก มกราคม ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ดิฉันขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดี ความเคารพมายังเพื่อนครูทุกท่าน ทั้งเทคนิควิธีการสอน ขณะเดียวกันชีวิตครูต้องเข้าถึงผู้เรียน รับภาระทั้งชีวิตตนเองและชีวิตผู้อื่น เป็นผู้นำทางความคิดให้กับชุมชนและสังคม จรรยาบรรณแห่งวิชาชีพครู มีความศรัทธาต่อวิชาชีพ แม้ว่าปัจจุบันการประกอบวิชาชีพครูจะมีกฎหมายคุ้มครองให้เป็นวิชาชีพควบคุม เป็นวิชาชีพที่ต้องตระหนัก เป็นงานที่มีคุณภาพให้แก่แผ่นดินในอนาคต ไม่เพียงแต่ครูจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เท่านั้น แต่ต้องสอนสั่งให้ศิษย์ของตนเองเป็นคนดีมีคุณภาพของสังคม
บังคม ประคมบูรพาจารย์ พระคือประธานทั้งสามโลก สิทธิโชคประสานศิลปะวิทยา สืบเบารา ขอนบคณะบดีผู้ทรงสรรพศาสตร์ คนมือคนกลับชัชวา คูณผล ไปทั่วอาณาจักร บริรักษ์ประชาราษฎร์ติสาย ควันโสธิ
ต่อไปเรียนเชิญ
ปาเจ รา จาริยา โหติง คุณุตตรา นุสาสกา อิตาเถิดทวีสา สู่ชีวิตผู้สานัน ปริวิชา นาตราการสถาพรแสดงนิติบวร ดารุณชัน ลุฉลาดประสาทสัน เพื่อสิทธิสลิน ปฏิจรัน มนะเกิดพดุงธรรม ด้วยสันสถานกมลนำอนุสรณ์พเดียงคู พระปุระชนเตเต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
ลำดับต่อไปครับ
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าปฏิญาณตนว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้าจะบำเพ็ญตน
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
อนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ ท่านที่สองนะคะคุณครูกรนิกา และท่านต่อไปนะคะคุณครู และในด้านต่อไป ท่านต่อ หนึ่งค่ะโรงเรียนเทศบาลสามวัดท่ามะปรางค่ะ สี่ชุมชนวัดธรรมจักรค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะคุณครูกนกวรรณ และท่านสุดท้ายค่ะ
ครับ